เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้เราพบกับเกม Minecraft เองนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ kitpvp1 นะครับ อันนี้ก็ พวกเพื่อนเพื่อนไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนมั้ง นะครับ นี่เราก็จะมา นี่เราโอ้ยจะบังดิ นะครับ อยากออกที่กันมากเลยเหรอ โอเคก็เราจะไปใส่ชุดกันนะ เฮ้ย ตายละ เอาทานป่ะ ไปสู้กัน เหวอลงไปได้ไงอะ เอาเด็ ตีทะลุได้เลย เอาเหรอครับ ได้ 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 แล้วก็ อันนี้ก็มาจบคลิปกันนะครับอันนี้ก็เพื่อนผมนะครับ เฮ้ยโยเมื่อกี้มันตีกูเลยไม่ใช่เหรอ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ นี่ก็ ด้วยว่า ชื่ออะไรยินนะครับนี่โย โย